โอ้โหพี่น้อง น่ารักจังเลย โอ้โหแม่เพิ่นอาบน้ำให้เด้อ เอา พ่อจะลงไปให้กับข้าวเด้อ เล่นอยู่นี่เด้อลูกเด้อ สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวอีสานของเรา ช่องที่รับใช้พี่น้องมาอย่างยาวนาน จะเข้าปีที่ 7 แล้ว <laughs> ตั้งแต่รุ่นบุกเบิก <laughs> คลิปนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ปลาเผา เผาปลาค่ะ
ชีวิตก็มีทั้งดีและไม่ดีผสมกันมา รวมระยะเวลา 7 ปีพี่น้องเอ้ย แต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เคยดูคลิปเรา ไม่ว่าจะรักหรือไม่รักกัน แต่ก็ขอบคุณเหมือนเดิม ที่เคยดูคลิปสาวลาวบ่าวอีสาน เคยมีเพลงบทเพลงหนึ่งของพี่เป้าสายัณห์ เจ้าเคยฟังบ่ รักน้อยๆ แต่ให้รักนานๆ แม่นบ่แม่เพิ่นว่า เออ รักน้อยๆ แต่รักนานๆ นี่มีความหมายอีหลีเลย พี่เป้าลาวร้องเพลงไว้ ก็เลยประทับใจ เออ คือมานั่ง
วันนี้อากาศเย็นเด้อพี่น้อง เย็นตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
จักมื้อนี้กลับมาหนาวอีกแล้ว มื้อนี้ก็ได้ มาหน้าครับ พ่อแม่ต้องใส่ส่งขายาวแขนยาวอีกแล้วบัดนี้ อันนี้จักหนาวบ่หนาวบ่ได้รู้ดอกนี่ บ่ได้สนใจ
บ่ได้สนเลย
บ่ได้สน คนเด้แดงหน่อยข่อย มื้อนี้เพิ่นอิสระเด้มื้อนี้
เออ มีเอฟซีถามว่าแดงน้อยเป็นไร ทำไมต้องครอบปากเขา
เว้าไปแล้ว <laughs> เอาเว้าอีกก็ได้เอา
ดี มันหลุด มันหลุดออกไปแล้วมันไปไล่
เขาเจ้า
เด็กน้อย มันไล่เด็กน้อยก็เลยต้องครอบปากมันไว้ก่อน มันไล่ซื่อๆ ดอก มันบ่ได้กัด
มันไล่ย่านเขาตกใจ
ย่านมันกัดเขาเจ้าเลยต้องครอบปากมัน พี่น้อง ปิ้งปลานี่ก็ต้องใช้เวลาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ พลิกไปพลิกมาเพื่อมันสิสุกเนาะ มันโตใหญ่
ย่านมันไหม้
ปิ้งหัวปิ้งหางขยับไปขยับมาส่ำนี้แหละ
เอามาพี่น้อง มาในเฮาเรียบร้อย ตำซั่วข้าวปุ้น ผักขาสดๆ จากต้นของเราเองนะ ปลาหวาน
เอาสาว เอานี่ แม่มันวุ่นวายเหลือเกินเนาะ มา มาพี่น้อง ป้าลุงทุกคน เอฟซีทุกท่าน
เอาขอลืม สวัสดีพี่น้อง ฮะ
มาให้แม่หน่อย ขอหน่อย ขอหน่อย มา ช้อนนะ ขอหน่อย
เอาไปเห็ดคนแล้ว
เอาเขาบอกให้ เฮ้ย เขาสิอยากได้อันนี้
มาเด้อพี่น้อง ได้เอาของเจ้า
ปลาทอดเลย
เออ
คุยข้าวปุ้นก่อน
เพียงเพียงกินมาปลานี่แม่ป้อนเขาวะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องปลาห่อนๆ บีมันแตก
พอก็เลยบ่ได้เนาะ กินเขาข้าวปุ้นนี่ไหนนี่เหรอ
ได้ปลา
หัวก็บอกว่า ไหนจิ้มเนี่ย
กินข้าวกับปลา แค่เป็นปลาเผา
ครับ
เนี่ยมันชดพี่น้องผักคะ จากต้นชดๆกินกับ ตำเมียง ตำข้าวปุ้น
ตำซั่วข้าวปุ้น
ตำซั่ว
ได้แจ่ม เออบ่ได้อะไรคนตั้งกล้อง
อืม
อ่า
เดี๋ยววิ่งไปไล่อยู่ในใบจานคน
อ่า
แซ่บของหลับเนี่ย
อ้ำ
นี่แซ่บเลยมั้ย
มันนากินข้าว มันนาชอบกินปลาถ้ามีปลามันนากินข้าวได้เยอะเลย แม่ป้อนอีกแม่ป้อนอีกกินเยอะๆนะลูกนะเอาน้ำ น้ำเอาน้ำกินน้ำเปล่านั่งลง
มันปวดแล้วมัน เอาอย่าง
ไม่ได้ชวน
ยังได้ซ่อน
ไม่เอาเลย กินนี่ดีห้อง
ทางมันนะ
เนาะ
หมดหรือยังหมดหรือยังในปากนะ จำเกลือทำ เร็วเร็วเร็ว มานั่งที่ของตัวเองพี่นะ นั่งลง
ว่ากินอะไร โอ้ยน่าจะได้มัน
อืม
เอาเขียวมัน
คงได้
เอาซ่อนมาพอตักเอาเนี่ยแม่ตักพอเนี่ย
แม่ตักให้ มันยังแดงอยู่เลย บอกแล้วมันไม่ค่อยสุกหัวมัน
กินน้ำเขาเหนียวอันนี้มันจะกินอะไร
นั่นน่ะ
เดี๋ยวคนไปรถได้หญิง
นี่ก็มา สามมันก็ ให้กิน
แซ่บพี่น้อง มันเลย
ผักค้างมันล่างเลยเก็บมากขึ้นเลย มันกำลังแตกหน่อ
มาบ่ายพอได้บ่
เร็วๆ มาพี่นะเฮ้ย
มากินแล้ว
พี่มาข้างหลังพี่
มากินพี่
อันนี้เร็วๆ
กินปลาเร็ว
น้ำมัน
ถือขามือแล้วบาดเหนียว
กินอยู่
ต้องมีปลามากินหลาย
เขาเจ้าก็กับปั้นได้เลยพี่น้อง
เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิปั้นได้เหรอ พ่อเขาบอกกินผักคะ
นี่ก่อนมันแข็ง
เกีย เนาะ
มันดี
แล้วเก่งทำไมเหรอ
แซ่บไทย
แม่มพี่แกมันต้องเก่งทำไมนั่นดีเนาะ หอมค่ะ
เบอร์จะแซ่บมัน
แล้วตำหุ้มนอนหยอดก่อน
ก็อีบลูก
นี่น้องมาน่ากวนนะพี่น้องนะ มันดีน้องจะมวน
กินน้ำ
เอาย่ำโชว์เฮ็ดยังดีๆพ่อไม่เลยพี่น้องเบิ่ง เปิดขวดน้ำกินเอง
มาเร็ว มากินข้าวป่ะเนี่ย มาก็กินได้สักคำแม่ก็ลืมแล้ว3 หรือ 4แล้วนะ เอาเร็วๆ เอา
กินเรื่อยๆก็ต้องย่างเนาะ
ช่างเขา
ข้าวก็ยังล่างของพี่น้องเลย แม่เอาบัวไม้ควายในมัน อย่างน้ำไข่นะติดหน้าไอ้หน้าร้านด้วย ต้นน้ำพี่น้อง อยู่ในสระมันสะอาดอยู่คนเห็นมันเลยอยู่ในสระ เอาอยากรดน้ำมัน สุดยอด บรรยากาศมุมนี้ก็ดีเนาะ ก็มาเห็นด้านแม่หมอนแล้วมักว่าไทยมุมเนี่ย อันละมานั่นนี่เนาะอันละมาแล้วมักว่านั่นมุมนี้แบบ
มันเย็นนะ ลมพัดเลย
มันอยู่มาคอยหนังหนึ่งแล้วค่ะ
ปลาตัวใหญ่มันกินคนกับอิ่ม
เอามา กินข้าวเยอะๆจะได้โตเร็วๆ
น่ากินมากบายกับปิ้งปิ้งเราโอ้เย็นดีเลยว่ะ ผ่านสุดตลอด สุดปากเดียว
เอาโก้จะเป็น
<laughs>
ยื้อเอาเนาะพูดก็ได้
คุณว่าทุกเกียรติไหม เออพี่ปลายหน้าสาวนะ เออ เหนียวเส้นเนี้ยเออได้อะไรกันนะ จ้าเจ้าปิ้งปลาเขามักแบบนี้เนี่ยกันมันสุกคักอีมันแห้งครับ คันสุกมานี่แบบว่ามันหวาน
มาเร็วๆ โอ้กินข้าวเก่งจังเลย กินข้าวเช้าเนี่ย
กินพร้อมพ่อพร้อมแม่พร้อมหน้าพร้อมเย่มา เหมือนกินเนี่ย
ถ้ามีปลามะนาวชอบกินปลา บอกกินเนื้อหมูบอกกินเนื้องัว บอกกินกุ้งบอกกินปู
ไก่ก็กินแต่หนัง ไก่มากินหนังนี่บ่นะ
บอกกินกุ้งบอกกินปู เอาน้ำมาหน่อยน้ำ ให้แม่หน่อยขอหน่อยเร็ว ข้างหลังหนู น้ำมันเห็นไหมน่ะ เอามา เอามาให้แม่มาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เนอะ
เหนื่อย
มีอาการเมื่อยไหม
ถอนหายใจอีกเหรอ
เออย่างมาทำนี่มันนี่ร้อนหายใจแล้ว
ใช่ซัมนี่ก็ได้
เอาเขาก็อิ่มตอนนี้เนาะ เพิ่นจะได้ป้อนเขาลูกเพิ่นอิสระไปน้องเลย
มามามาลูกมามากินอีกไหม
เอาอีกครับสุดท้ายแล้วมาดูมา มาเอาเร็ว
ได้คำยังไง
มาทำยังไง
อันนี้เร็วเร็ว
กินปลา
อับปัก กินเยอะๆเลยนี่ จะได้ไม่ต้องถามหานม
เอา เอาคำสุดท้าย เอา
กินข้าวเยอะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดีจ้า
ๆสวัสดีค่ะ